ตอนนี้ผมใส่กระหนกลงไปแล้วลายผักกูดนะ ศิลปะยุคเดียวกับปางสามยอดนะ ก็เดี๋ยวเติมตรงนี้อีกหน่อยก็จบงานแล้วแล้วก็เซ็น โอเคครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีที่ให้นั่งทำงานครับไอเยจิทุกองค์คุ้มครองครับ ใครจะเรียนสั่งงานโทรมานะครับ เมื่อกี้อาตำรวจบอกว่า เขาจัดงานกันที่อะไรนะโรบินสันเนี่ย ไม่ได้ไปนานแล้วโรบินสัน โอเคครับ วันนี้อาจจะแวะไปครับ หรืออาจจะไปพรุ่งนี้ครับ โอเคครับ ที่โรบินสันมีงานพรุ่งนี้ แปลกๆไม่ได้ไปนานเลย เพราะว่าตอนแต่งร้านหรือตกแต่งรับตกแต่งงานร้านค้าหรือร้านอาหารหรือตกแต่งบ้านสร้างอะไรผมจะไปที่โฮมโปรเอ้ย ที่ไทยวัสดุตลอด <laughs> พนักงานที่ไทยวัสดุจะคอยแนะนำผมอย่างดีเลยใช้คอมพิวเตอร์คำนวณสีอย่างดีเลย แล้วผมก็แวะไปกินอะไรกินข้าวกินกาแฟ ไม่ได้ไปนานเลยนะ โอเคครับ ดีไม่ดีอาจจะไปที่โรบินสันครับ โอเคอย่ามาดูกระหนกสุดท้ายเลย แล้วก็เซ็นจบงาน <laughs> งาน งานวาดเล่นวันนี้ครับ ไงขอให้เจริญใจทุกคนนะครับ ขอบคุณบิ๊กซีใหญ่ลพบุรีให้นั่งทำงานครับ